สวัสดีแฟนๆกีฬาทุกท่านค่ะ โอ้โห ช่วงนี้แบดมินตัน fever มากๆเลยตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยนะคะ น้องพิงค์ค่ะ พิชชามนโอภาสนิพัฒน์มือ สามสิบหก ของโลก ทะลุเข้าชิงชนะเลิศแบดมินตันอินโดนีเซียมาสเตอร์ปี สองพันยี่สิบหก ที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ หลังจากสามารถปราบเลสทาน่า คารูปาเทวานมือ สี่สิบสอง ของโลกจากมาเลเซียไปได้ สองต่อศูนย์ เซตค่ะ ด้วยสกอร์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ค่ะ น้องพิงค์เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศหญิงเดี่ยวในรายการ World Tour Super ห้าร้อย ได้เป็นครั้งแรก และในรอบชิงชนะเลิศวันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบห้า นี้ น้องพิงค์จะทำการดวลกับเฉินยู่เฟย ซึ่งเฉินยู่เฟยนั้นเขาก็เป็นมือวางอันดับสี่ของโลกนะคะ มาจากประเทศจีนนะ ก่อนหน้านี้ก็เอาชนะญี่ปุ่นมาได้มือ ยี่สิบเจ็ด ของโลก สองต่อศูนย์ เกม แล้วก็มาเจอกันกับน้องพิงค์ในรอบชิงชนะเลิศค่ะ การแข่งขันวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ ก็สามารถเฝ้ารอติดตามรับชมการแข่งขันของน้องพิงค์ในรอบชิงชนะเลิศได้เลยค่ะ ก็ถือว่านักกีฬาไทยของเราในช่วงนี้นะ ฮอตกันมากๆเลยนะ ทั่วโลกเนี่ยพูดถึงเลย ไม่ว่าจะเป็นวิวกุลวุฒินะคะ เมรัชนกอินทนนท์ น้องหมิวหรือน้องเมซ้าย แล้วก็มาน้องพิงค์อีกนะคะ โอ้โห แต่ละคนเนี่ยตัวท็อปทั้งนั้นเลยค่ะ และเป็นที่ชื่นชมมากๆนะคะสำหรับต่างชาติโดยเฉพาะชาติมาเลเซีย อินโดนีเซียนะ หลังจากที่น้องพิงค์สามารถปราบเลสทาน่าได้มือ สี่สิบสอง ของโลก ก็มีคอมเมนต์จากมาเลเซียกันเยอะเลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ต่ายก็จะพามาอ่านคอมเมนต์ของแฟนกีฬาชาวมาเลเซีย แล้วก็มีแฟนกีฬาชาวอินโดนีเซียเองด้วย ซึ่งเป็นประเทศเจ้าบ้านในการจัดงานครั้งนี้ เขาก็ได้ไปชมการแข่งขันกันล้นหลามค่ะ และเขาก็มีการแสดงความคิดเห็นถึงนักกีฬาสาวไทย รวมไปถึงแสดงความคิดเห็นถึงนักกีฬาของทางมาเลเซียด้วย แต่ละคอมเมนต์จะพูดถึงประเด็นไหนเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ โดยที่คอมเมนต์แรกนะคะ ต่ายขอพูดถึงคอมเมนต์ของแฟนชาวมาเลเซียกันก่อนค่ะ เขาได้บอกเอาไว้นะคะว่า Honestly, Restana try everything, but Pitchamon is on another level เขาพิมพ์เอาไว้แบบนี้ค่ะ นั่นก็หมายความว่าบอกตามตรงนะ เรสทาน่านั้นพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่พิชชามนอยู่กันคนละระดับเลย นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่แฟนกีฬาชาวมาเลเซียได้เขียนเอาไว้ค่ะ และสำหรับความคิดเห็นต่อมานะคะ เขาบอกว่า เสียใจแทนเรสทาน่า แต่ไม่เป็นไรนะ ฉันพร้อมให้กำลังใจเธอเสมอ เราพร้อมที่จะ support คุณ ก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ด้านล่างนี้ด้วยนะคะ เขาบอกว่าใช่ ความพ่ายแพ้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย เพราะเราทำอย่างเต็มที่แล้ว ขอให้คุณได้พัฒนาตัวเองต่อไป ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาก็ชื่นชมประเทศไทยนะคะ เขาบอกว่า Thailand always produce player with calm mind Pink never panic นะคะ ก็หมายความว่าไทยนั้นสร้างนักกีฬาที่มีจิตใจนิ่งเสมอ แล้วนักกีฬาที่ชื่อพิงค์เนี่ยไม่เคยลนเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ก็คือสามารถควบคุมสติควบคุมสมาธิได้ดีมากประมาณนี้ค่ะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาบอกว่าเรสทาน่านั้นเก่งนะแต่ยังติดขัดในเรื่องของการเคลื่อนไหวตัว ถ้าเคลื่อนไหวตัวได้ดีกว่านี้ มั่นคงกว่านี้ ก็จะสามารถรับลูกหยอดหรือว่าจะสามารถสู้หน้าเน็ตต่อนักกีฬาสาวไทยได้ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ค่อนข้างยาวเลยนะคะ ก็เป็นการชื่นชมนักกีฬาสาวไทยค่ะ เป็นคอมเมนต์จากมาเลเซียนะคะ เขาบอกว่า footwork ของพิชามนนั้นสุดยอดมาก การเคลื่อนที่ของเขานั้นดูเนียนตา ดูสบายตา ดูไม่ติดติดขัดขัดเลย และฉันรู้สึกว่าแขนของพิชามนนั้นจะมีความยาวเกินสมดุลของร่างกาย และนี่แหละนะ คือความพิเศษของเธอคือตรงนี้ต่ายเองก็ไม่มั่นใจนะคะ พอได้เห็นคอมเมนต์นี้ต่ายก็ได้ไปหาข้อมูลนะ ว่าเออแขนของน้องพิงค์เนี่ยยาวออกมาแบบเกินหรือเปล่า เกิน เกินความสมดุลของร่างกายหรือเปล่านะคะ ก็คือโดยปกติแล้วแขนคนเราเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงเอ่อประมาณไม่ถึงหัวเข่าของเราอยู่แล้วนะคะ ของน้องพิงค์เองก็ไม่ถึงหัวเข่าค่ะ แต่ว่าก็จะมีความยาวมันนิดนึงค่ะ ซึ่งนิดเดียวเท่านั้น โอ้โห แสดงว่าแฟนกีฬาเอ่อคนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะสังเกตมากๆเลยค่ะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้ค่ะว่า ถ้าผมเป็นคู่แข่งของนักกีฬาสาวไทยคนนี้ ผมคงยอมแพ้ตั้งแต่แรก ไม่ใช่อะไรหรอกนะ แพ้ความสวยของเธอนะสิ ประมาณนี้ค่ะ ก็แซวๆนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ จากมาเลเซียอยู่นะคะ เขาบอกว่าเรสทาน่าแพ้ก็จริง แต่วันนี้เธอได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก ฉันเชื่อว่าประสบการณ์ครั้งนี้จะทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น แข็งแกร่งขึ้น สู้ต่อไปนะ เรสทาน่า ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้นะคะว่า Thailand Badminton Future is care is scary too many young talent ก็หมายความว่าอนาคตแบดมินตันไทยนั้นน่ากลัวจริงๆ เด็กเก่งเยอะเกินไปแล้วประมาณนี้ค่ะ เอาละค่ะ ต่อมาเรามาดูความคิดความเห็นของแฟนกีฬาชาวอินโดนีเซียกันบ้างนะคะ โดยที่คอมเมนต์แรกมาเนี่ยก็ชื่นชมถึงความสวยความน่ารักของน้องพิงค์เลยนะ เขาได้เขียนเอาไว้ว่า ผมผู้นั่งชมการแข่งขันอยู่ในสนาม ต้องขอยอมรับตรงนี้ตามตรงเลยว่าผมละสายตาจากนักกีฬาสาวไทยคนนี้ไม่ได้เลย นี่ค่ะ ทั้งความน่ารักการยิ้มอันสดใสของน้องพิงค์นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะ ไม่ใช่แค่หน้าตานะ น้องพิงค์ยังมีฟอร์มอันยอดเยี่ยมด้วยค่ะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาได้เขียนเอาไว้ว่าไม่น่าเชื่อว่านักกีฬาสาวไทยคนนี้ อายุเพียง สิบเก้า ปี เธอดูมีความเป็นผู้ใหญ่มาก เพราะดูจากความนิ่งและความมีสมาธิของเธอ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ผมดีใจจังที่ได้จัดการแข่งขันนี้ที่ประเทศอินโดนีเซีย ทำให้ผมได้มาเห็นคนสวยและน่ารักอย่างนักกีฬาสาวไทยคนนี้ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาบอกว่า Restana look nervous พิชชามน look relax นะคะ เขาเขียนเอาไว้สั้นๆแบบนี้ค่ะ นั่นก็หมายความว่า เรสทาน่านั้นดูเหมือนตื่นเต้นนะ แต่สำหรับพิชชามนเนี่ยเขาดูผ่อนคลายมากประมาณนี้ค่ะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้นะคะว่าระบบการฝึกของไทยนั้นถือว่าได้ผลดีนะ เพราะดูจากนักกีฬาไทยที่ได้รับรางวัลใหญ่ๆ ตอนนี้เนี่ยก็มากันหลายคน ไม่ว่าจะเป็นกุลวุฒิหรือรัชนก เขาเขียนแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็ยังเขียนต่อด้วยนะคะว่าพิชชามน is the another one who take the toy ก็น่าจะหมายถึงพิชชามนเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่จะได้รับรางวัลเหล่านั้นบ้างนะ คือคำว่าทอยเนี่ยมันแปลว่าของเล่นก็จริงค่ะ แต่มันก็แปลเหมือนกับการได้รับรางวัลด้วยนะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ค่ะว่า เธอชนะไม่ใช่เพราะใช้ความแรงหรอกนะ แต่เพราะความชาญฉลาดในการเล่นแบดมินตันต่างหาก ความคิดเห็นต่อมาจากอินโดนีเซียเช่นเดียวกันค่ะ เขาบอกว่าเกมรับของพิชชามนนั้นยอดเยี่ยมมาก แทบไม่มีลูกไหนผ่านเธอไปได้ ขาของเธอที่ก้าวแต่ละครั้ง มันช่างมีความแข็งแรงเหลือเกิน ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้นะคะว่า Thailand girls are built different, calm, smart and deadly นั่นก็หมายความว่าสาวไทยไม่เหมือนใครเลย มีความนิ่ง มีความฉลาดและเฉียบคม ต่อมานะคะ มีคอมเมนต์จากแฟนกีฬาชาวจีนด้วยค่ะ จีนเนี่ยก็ดูแบดมินตันกันเยอะนะคะ เขาบอกว่าเกมหน้าเน็ตของพิชชามนนั้นถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ ฉันเฝ้ามองพัฒนาการของเธอตั้งแต่เธอยังไม่เข้ามาในระดับนี้ พัฒนาการของเธอดีขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือเขาเขียนมาเป็นภาษาจีนเลยนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ฉันเป็นคนจีนที่ชื่นชอบการชมแบดมินตัน การแข่งขันของนักกีฬาไทยและจีนนั้นไม่ต่างกัน การเตรียมการเตรียมความพร้อมของร่างกายก็ไม่ต่างกัน ไทยและจีนเป็นมิตรต่อกัน และมีการศึกษาในเรื่องของกีฬาประเภทนี้ร่วมกัน อันนี้ต่ายไม่ทราบข้อมูลนะคะ ว่ามีการศึกษาร่วมกันจริงหรือเปล่าเนาะ ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้นะคะ จากชาวจีนนะ เขาบอกว่า เรสทาน่าแพ้ให้กับดาวรุ่งของไทยนักกีฬาดาวรุ่งคนนี้น่าจับตามองจริงๆ นี่แหละค่ะ ก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์จากทางฝากฝั่งอาเซียนนะ หลังจากที่น้องพิงค์พิชชามนสามารถเอาชนะเรสทาน่าจากมาเลเซียไปได้ สองต่อศูนย์ เกมนะคะ เออชื่อเสียงของน้องพิงค์เนี่ยก็โอ้โหกระฉ่อนเลยค่ะกระหึ่มเลยค่ะทีนี้หลายๆคนรู้จักน้องเยอะมากขึ้นจากที่มีคนรู้จักเยอะอยู่แล้วก็ยิ่งแต่เยอะขึ้นไปอีกค่ะและด้วยรูปร่างหน้าตาของน้องด้วยฝีไม้ลายมือฟอร์มนะคะ skill talent อะไรต่างๆเนี่ยมันก็โอ้โหเป็นจังหวะขาขึ้นของน้องพิงค์จริงๆค่ะร่วมส่งกำลังใจให้น้องพิงค์กันนะคะอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เนี่ยน้องพิงค์จะมีแข่งในรอบชิงชนะเลิศเวลาประมาณบ่ายโมงเจอกับมือสี่ของโลกอะทุกคนก็เหนื่อยก็โหดพอตัวเลยอะนะคะเอาละค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยแฟนๆกีฬาชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ